ต้อง
เห็นไหมความแบบแต่ละคนแบบชอบแตกต่างกันแต่ว่าผู้หญิงส่วนมากก็ชอบแต่งหน้าอยู่แล้ว
จริงก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
ธรรมดา ธรรมดาของสาวๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับเนี่ยเขาเชียร์คู่นี้มาแบบตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วแบบ
ทั่วไป
อยากให้จิ้นกันนี่ถามจริงครับชีวิตจริงครับ
ครับ
มีแบบปิ๊งแอบปิ๊งปิ๊งกัน
มีไหมฮะเอาความจริงเลยพูดความจริงเลย
บ้างไหมฮะ มีปิ๊งปิ๊งไหม
มีแต่ปิ๊งปิ๊งที่หัวนี่แหละครับ
เออ
เอ้ยเขา
ขายตัวเองไหมนะ
น่าเน็ตครับไบรท์เขาน่ารักคือตรงไหนครับไบรท์อะความน่ารักของเขาคืออะไร ความน่ารักของเขาคืออะไรเออ
เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เขาปกปิด
เออความน่ารักของเขาคืออะไร
คือช่วงหน้าผากกับช่วงฟันเขาน่ารักมุ้งมิ้ง
เออ เฮ้ยเฮ้ยไม่ฟันฟันสวย
เฮ้ยฟันสวย
ฟัน
ฟัน
ฟันสวย
สวยจัดฟันมาแล้วสวย
สวย
เป็นเอกลักษณ์
แล้ว
อ๋
เว้ย
ฟันสวยฟันสวย
อ เป็นคนน่ารักนิสัยอัธยาศัยดีค่ะ
อ่า
คนสดใสอะไรเงี้ย
เป็นเป็นคนแบบน่ารักน่ารักตลกตลกนะ
ครับ
ง่ายๆ ใช้ชีวิตไปวันๆอะไรเงี้ย
ชิวๆอะ
อ๋อไม่แต่อ๋อ
ชิวๆชิว
อ๋อคือแบบไม่คิดไม่คิดมากอะ
อย่างนั้นคือน่ารักใช่ไหมใช่ไหมไปวันๆอ่ะ
ๆใช่แล้วผู้ชายฉันต้องใช้ชีวิตไปวันๆอยู่แล้วอย่าไป
เออแบบเราเหมือน
อะไร
วุ่งอย่าไปวุ่ง
กัน
อย่าไปเวอร์นะอย่าไปวุ่งอย่าไปเวอร์
พูดใส่ใคร
นี่แหละขี้เวอร์นี่ขี้เวอร์
เออ
อะไรไม่ได้เวอร์กันนะ
นี่แล้วเนสเขาความน่ารักของเขาคืออะไรครับไปครับ
ฮะ
ดูดิ ดูดิ
นั่นแหละ
ดูดิ
ฮะเขาน่า
present เชีย
เขาน่ารักตรงไหน
เอาตอบดีๆตอบดี
เนทเหรอ
อืม
เนทก็เว็บแรกก็ตรงตั้งแต่ในบ้านก็ต้องเป็นนิสัยเขาแหละ
ครับ
นิสัยเขาแบบอ่าอัธยาศัยดี
อ่า
ชายหญิงสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ๆฮะอะไรนะ
สัตว์คือสัตว์เลี้ยงอะไร
อ๋อแต่
สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
เงี้ยนะ อ่า
ชายหญิงสัตว์เลี้ยงอะไรนี่เข้าหาเขาทุกอย่างเลย
อ๋อเหรอ
เออ
เป็นแบบพระโพธิสัตว์เงี้ย
เขาบริษัท
นี่คนหรือ
เขาน่ารักดีนิสัยเขาแบบว่า
อ๋อ
อ่า
หัวเราะปากกว้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมไม่ดูเปล่าเก่ง
คือเป็นคนสวยที่ไม่ห่วงสวย เออ
อ่าเออจริงจริงชอบคนสวยตลกนะ ดีกว่าแบบสวยแอ๊บแอ๊บไง
ใช่ใช่ใช่
ทำไม่เป็นเนี่ยเป็นคนแอบแบลไม่เป็นใช่เพิ่งมาเพิ่งมาทำเป็นเนี่ยแหละตอนออกจากบ้านมา
นะ เอ้ยเนี่ย
อ่าโชว์โชว์โชว์
เอ้ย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 
จริง ๆแบบว่าแต่ก่อนถ่ายรูปแบบทำไม่เป็นนะอะไรเงี้ย
อ่า อ่าตอนนี้ตอนนี้อ่ะกล้องกล้อง
แต่อย่างเนี้ยถ้าแบบเขาบอกขอแอบแบลหน่อยก็แบบ
เอ๊ะ เอ๊ะเนี่ย
เออ
เนี่ยเพิ่งทำเป็นเนี่ยแหละ
เออเหรอเอ๊ะเนี่ย
เออ
เป็นคนน่าสนใจเนอะเฮ้ยตลกไม่น้ำตาไหลเลย
เออ
โอ้ยมาทำไม
ขนาดตรงนี้ยังฮาใน fan meeting จะฮาขนาดไหน
ใช
เออ
่
นี่ขนาดงานฟรียังฮาเลยนะ
นะฮะ นะ
นี่งานฟรีอะ
อ๋อเนี่ยอ๋อนี่งานฟรีเหรอ
งานฟรี
อ้าวพี่เอไม่บอกหนูอ่ะ
งานฟรี
ไม่รู้
ไม่มีเงิน
นี่ นี่ค่าน้ำมันไม่ได้นะรายการเราอ่ะ ไม่ได้นะ นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปแบบงาน fan meeting ของไบรท์เนสเนี่ย จะมีแบบของที่ระลึกมอบให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใช
อ่าอันนี้อันนี้มีอยู่แล้ว
่
เป็นเป็นอะไรครับบอกได้ไหมฮะมีไหมฮะ
ครับ บอกได้ไหม
เล็กๆน้อยๆแล้วครับผมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปไปดูเอาแล้วกัน
ครับ อ่า
เขาไม่รู้
เพราะไม่รู้
รับรองคุ้ม
พี่เขารู้แต่เราไม่รู้
รับรองคุ้มค่าบัตรแน่ๆตั๋วสามพันก็ได้ทิชชู่กลับบ้าน
สามพันห้าสูงสุด
สามพันห้าสูงสุด
ใช่ค่ะ
สามพัน
คือ
เออ
ห้า
สามพันห้าพิเศษ คือพอจบคอนแล้วเนี่ย
ครับ
ได้ไป meet and greet ต่อด้วย
เอาเหรอ
โอ้ยเพิ่มแค่ห้าร้อยเองได้มีตะกี้ต่อด้วย
ใช่
งั้นเอาสามพันห้าต่อเถอะคุ้ม
ต้อง
พิเศษพิเศษกว่าคนอื่น
กว่า
ไม่แต่สามพันก็ซื้อไปเถอะ
เอ กี่บาทก็ซื้อไปเถอะ
ด้วยกันซื้อหมดเลยซื้อหมดเลย
ที่นี่ใครซื้อสามพันห้ามาครับเนี่ย
มีไหมอ่า
อ่า
มาแล้วมาแล้ว
ข้างล่างนี้บัตรฟรีไม่มีนะ
นี่นี่นี่ไงนี่ก็สามพันห้าสามพันห้านะครับ ถ้าเกิดแฟนๆนะครับ ชอบฮะไบรท์เนสครับ แล้วก็อยากไปร่วม meet and greet ครับ กับ fan meeting ครั้งนี้ต้องทำไงบ้างครับผม
ค่ะก็ไปติดตามรายละเอียดนะคะทาง www.facebook.com/truefantasia นะคะ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อที่นั่น แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
ครับ
เบอร์โทรเลยครับ
ค่ะ
อ่าจองบัตรเลยนะครับผมเบอร์นี้นะครับเบอร์เดียวด้วย 0 9 3 8 9 2 1 5 0 9 ครับ ขึ้นครับผมขึ้น
อ่าขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่า
อ่า
นี่นะครับ รีบโทรมาเลยนะครับ
อ่าแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดแบบช้าเดี๋ยวบัตรเต็ม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวบัตรเต็ม
นะ
เดี๋ยวบัตรเต็มเดี๋ยวจะเล่นแล้วนะครับ
บัตรเต็มนะเดี๋ยวอดนะครับแต่ว่าวันนี้ในรายการ OIC ของเราครับ เดี๋ยวตะเมามีบัตรมาแจกด้วย
เดี๋ยวเรามีแจกบัตรนะฮะใน Facebook
โอ้
oic
นี่
com ด้วยนะครับ อันนี้เป็นบัตร
ค่ะ
3,000
นี่แบบนี้
อ่า
ค่า 3,000 บาท
นะครับใครอยากรู้ว่าเราจะแจกบัตรกันยังไงครับ
อืม
เดี๋ยวดูนะครับใน www.facebook.com/oic ครับครับ เดี๋ยวเรามีกติกาการเล่นเกมครับแจกให้ในนั้นครับ
ครับ
บอกกันเลยว่าครั้งนี้เนี่ยสนุกแน่ๆ เพราะขนาดผมกับเมาส์เนี่ยสัมภาษณ์ตรงเนี้ยยังแบบน้ำน้ำตาเล็ดกัน
ใช่ยังมันเลยถ้าไป fan meeting จะมันขนาดไหน
เลยอ่ะ แล้วผมชอบไงคนหน้าตาดีที่แบบตลกอะไรเงี้ย
อ่
ใช่ใช่
ฮาเนี่ย มันมีความสุขอะ
า อ่
ฮะ
มันมีความสุขอะแล้วที่สำคัญคนใต้ไง
า
เออ
ผมไม่อยากให้แบบคนในวงการมีคนใต้เยอะๆ
ใช่
อ่
เราจะได้แบบ
ใช่
า
ทำแก๊ง
ร้อยนะร้อยนะ
สมาคมคนใต้กันนะ
เราจะได้ จะได้รวมตัวกัน เออ
แบบเพิ่มเพิ่มอำนาจสมาคมคนใต้
จ้า
อ่าได้ได้ได้ไอ้อาจับมือตลอดเลย
นะ เออเอ้ยคิดอะไรกับเขาวะเนี่ยเอ้ยนะครับแล้วเดี๋ยวก่อนจากกันไปตอนนี้เราสองคนมีเพลงแล้วนะ
เออ
เออฝากฝากหน่อยฝากหน่อย
มีมีเพลงแล้วนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูอยู่
เพลงอะไรครับ
เออ
ออนแอร์ครับ ออนแอร์
on air on air
อ๋อ อ้อนแอร์
on air
on air เดี๋ยวถ้าเกิดเพลงดังจะเอาไปร้องก็ได้นะ
แอร์ นะ
ได
ได้ครับ
อ่า
เอาไปร้องคู่
้
เราไม่
ก็ได้นะครับก็
จะคิดค่าลิขสิทธิ์หรือ
ว่า
ขอลิขสิทธิ์ให้ด้วยนะ
เปล่า
ไม่คิด
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์เองกับแกมมี่เดี๋ยวพี่จัดการให้
อ่า ไอ้ยา
พี่จัดการให้
ไอ้ยา
แล้วฝากฝากฝากแฟนๆด้วยนะฝากแฟนๆของไบ
ไม่ได้เลย
ฝากฝากฝากหน่อยนะ
ไบเนสด้วยนะ
อ่ะได้
นะ
ครับฝากหน่อย
ครับได้
ครับพี่ฝากฝากกระโดดเพลงผมหน่อยนะครับนะนะฝากฝากแฟนๆให้ด้วยนะ
นะฮะอ่าฝากหน่อยนะครับฝาก
ได้ค่ะได้
ได้ครับได้
อ่า
เนี่ยที่ดูอยู่ฝากเพลงเพลงของพี่เขาพวกเขาด้วยนะคะ
นะพูดพูดหน่อยพูดหน่อยแฟนๆไบเนส on air ดอกจันหนึ่งสองสาม
ออนแอร์นิกกี้เมาส์
แขกรับเชิญใครเป็นพิธีกร
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
อ่าอ่าอ่าอันนี้ถูกบังคับนะครับ
อ่าฟังหน่อยเพลงเพลงของนิกกี้เมาส์
อ่าฟังเลยนะครับผมของพี่นิกกี้เมาส์นะฮะชื่อเพลงว่า
ครับ
On Air นะ ครับ
on air on air โอ้โห on air
On Air On Air
อ่าอ่า
นะดูได้นะครับทางทาง YouTube นะฮะดาวน์โหลดที่ไหนนะฮะ
ดอกจันหนึ่งสามหนึ่งเก้าศูนย์นะ
ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
เออ
อ่า
ครับ
มาครับ เพลงนี้เพลงนี้น่ารักจริงๆอ้อนแออ้อนแอ
ค่ะ เพลงนี้น่ารักจริงๆอ่อนแออ่อนแอ
อ่าเนี่ยน่ารักตรงนี้แหละนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับรายการโอยที่สนุกมาก
ค่ะ
สนุก
แล้วก็
โอ้ยเหมือนกันค่ะ
มาก
มีอะไรเดี๋ยว
ได้ครับ
ๆฮะ
มารายการเราเราอีกนะ
มารายการเราอีก
ยินดีค่ะ
มาร้องเพลงให้เราฟังอีก มาคุยให้เราฟังอีก
นะ
ได้ค่ะ
นะฮะ
ได้ครับ ขอบคุณครับไปเดนครับขอบคุณครับแฟนคลับด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ ใครที่อยากจองบัตรครับไปเนส fan meeting นะครับ ก็ดอกเอ้ยไม่ใช่ดอกจันหนึ่งครับ
ไอ้นี่มันเข้าเพลงตัวเองตลอดเลย
จะขายของกันนะ
นี่
ศูนย์เก้าสามแปดเก้าสองหนึ่งห้าศูนย์เก้าโทษนะช่วงนี้ร้อนเงินครับผม
เออ
พอลบคุณจบ
เออยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะฮะส่วนตอนนี้เราไปเบรกกันก่อนครับ
เออ ได้ครับไปครับเนี่ยจะนั่งเพลงแล้ว
ดอกจันก่อนเลยอ่ะ
แล้วก็เรา
เอ้ย
ขอถ่ายรูปอีกทีได้ไหมอะแบบ.